สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก โอ้โหมะละกอฮอลแลนด์นะคะ FC นี่เดี๋ยวพ่อนิ่มจะสอย ได้ไหมพ่อ โอ้โห
อ้าว
ได้อันเดียว ไม่เข้าจ้อย
บอ ดึงลูกหนึ่งลูกมันกระล่น
โอ
มัน้สุกคักแล้วตัวนี้
สุกคักเกิน เดี๋ยวเราไปผ่ากัน ไหน ลวงเอาก่อน อีกลูกนั้นไปเก็บเอาเลยพ่อ อุ้ยยังแน่นอยู่นะนี่แข็งมากเลยนะนี่ มันกินได้เลยใช่ไหมนี่
ได้เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปผ่าว่าเนื้อมันจะเป็นสีอะไร
วันนี้มันอันนั้นแล้วไม่น่าได้
น่วมแล้วบ่ โอ้ไปผ่าดูสิ นี่นะคะ เดี๋ยวจะผ่าดู โอ้โห ไหน โอ้ยสีผ่าแต่หัวมันบ่ มีไหมเม็ดมีไหม
ไม่มี
น่ากินจังเลยเนาะ
มะละกอนี่ไม่มีเม็ด
น่าจะมีอยู่ในบางต้นนะ
ไม่มีเชื่อ โอ้มีเนาะ
เต็มเลยทำไมจะไม่มี อันนี้ที่มันหล่นลงใช่ไหม ปุ้งลงเลย อุ้ยมาแล้วอะไรนี่ ติ๊งติ๊งติ๊งมาเลย มาแล้วมาแล้วนะคะซีเซฟ ไปกินไอ้มะละกอกับพ่อไป ว่าไงคะ ว่าไงคะทุกคน เป็นหนุ่มแล้วครับ ไหนไหนดูสิ <laughs> หาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดื้อจังเลย มาแล้วมาแล้วอีกตัวมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ค่ะกำลังวิ่งมา อีกตัวหนึ่งไปไหน นี่ค่ะ FC โอ้ยมานี่ลูกมา มาแล้วมาแล้วอ้วนมาแล้วครบแล้วครบแล้ว นานนานนาน
อันนี้
พ่อนิ่มชิมหวานไหมคะ ไม่หวานบอก เป็นยังไงถึงมันบอกว่าไม่หวาน
ซื่อๆอยู่
มาได้ค่อยชิมดูสิ
ไม่หวาน ไม่หวาน
คนจะกินผู้เดียวบ่
บ่ต้องชิมหรอกมันบ่หวาน
<laughs> ไหนเอาชิมก่อน
ไม่หวานดีๆนะเอา
โอ้ย ไม่หวานบ่
ลองเบิ่ง มันบ่หวานเหรอแม่นหรอวะ
หวานมาก คนอยากกินคนเดียว FC
เอาใครเอ้ย
โอ้ยเห่าพี่หวาย พี่หวายมาเลยเห่านู่น โอ้โหทักทายพี่หวายซะแล้ว
วิ่งเข้าในบ้านนั่น
วิ่งเข้าในบ้านเห่าผัดวิ่ง
กลัว เอายุแต่กลัว
หวายเพิ่งมาถึงค่ะ FC ไปตัดละมันกับคุณแม่มานะคะนี่ ไม่ได้เอาซาเล้งไปน้ำมันหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้พี่หวายขึ้นด้วย กินเลยพี่น่ะ เอาแล้วเขามาเมื่อยก็จะไปป่วนเพื่อนแม่ ดูพ่อดูพ่อดูพ่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้นี่เห่าแอ๊กแอ๊กอยู่นี่
อกมันละขนมันอันนั้นอยู่นะ ขายผูไปแล้ว
ของพี่หวายนะบอ
ตัวน้อย
ตัวไหน
ตัวนั้นนะตัวขนมันขาวนะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ไอ้หมูเด้ง
อ๋อหมูเด้ง ดูพ่อทำกับพี่หวาย พี่หวายก็เล่นด้วยจังเลยไม่เหงาแล้วพี่หวายจ๋า เอาแล้วล้มลงเลย <laughs> จะไหวไหมลูก จะไหวไหมดูพี่เด้งทำกับพี่หวายสินั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้ว <laughs> โอ้ย จะทำแรงก็ไม่ได้เพราะว่ารักน้องๆนะคะพี่หวายก็มีเพื่อนนะคะทุกคน
ตัวนี้
ไม่เหงาเลย เดี๋ยวไปดูสามสาวก่อนแล้วก็ไปดูตรงที่น้ำมันรั่วไงพ่อ
ช่วยช่วยช่วย
<laughs> ดูทำนี่ทำอะไรนี่ <laughs> ท่าอะไรเนี่ย
ฟิงแดด
ท่าอะไรคะ
ฟิงแดด
โอ้ยฝิงแดดหงายท้องปังง่างเลย นี่นะคะสามสาว ก็ออเดอร์ฟางรอพ่อเดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อน ทำงานสักพักก่อนเดี๋ยวค่อยไป ได้ไปอยู่แล้ววันหนึ่งออก2 รอบนะคะ FC ไป3 โมงก็ประมาณเที่ยงก็เข้าพักที่คอกนะคะแล้วก็ประมาณบ่าย 3ก็ออกไปอีกทีก็เข้ามาก็แล้วแต่เขาจะเข้านะคะ5 โมงหรือ6 โมงก็แล้วแต่สามสาว นี่โอ้ย โอ้ย นอนสบายนะคะแม่รุ่งเรือง สวยๆเลยฝิงแดดในคอก แดดก็ยังไม่ว่าแรงเท่าไหร่นะคะตอนนี้แดดอ่อนๆ พอดีฝิง นี่นะคะมาหาสาเหตุน้ำรั่วเมื่อวานนะคะพ่อนิ่มบอกว่าหาไม่เจอนะคะน้ำจนท่วมคอกเก่านะคะเดี๋ยว คุณแม่ได้ยินเสียงน้ำจอกจอกจอกอยู่ทางนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูก่อน ก็คิดว่าน่าจะเป็นแถวนี้แล้วโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไง หลักฐาน ตรงนี้นี่มันรกก็เลยหาไม่เจอนะคะทุกคน ได้ยินไหลโอ้นี่ไงท่อมันแตก น้ำมันถึงไม่ไหลไปนู่นน่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โห หมดกันเลยนะคะนี่ไง ออกตวด ต้องได้ตัดแล้วก็ซ่อมใหม่นะคะนี่ นี่ขยับมานิดนึงไม่น่าแล้วมันท่วม ไม่น่าแล้วมันถึงท่วมคอกนี่ นี่ไงออกแบบแรงเลย นี่นะคะให้พ่อนิ่มตัดต่อใหม่ มันเข้ามาหากินหญ้านี่แหละมันรกมันเห็นหญ้าดกมันก็เลยเข้ามา แล้วค่อยเปิดไป เสียงมอไซค์ลูกชายเจ้ามาว่าค่อยไปดูก่อนเด้อ ช่วงหน้าหนาวนะคะ FC ดอกไม้ก็กำลังเริ่มออกแบบสวยงามเลยนะคะเนี่ย โอ้นกก็มา นกน้อยก็มาเยอะแยะเลยนะคะนู่น ส่งเสียงแจ้วๆเลยโอ้ออกดอกแล้วค่ะ นี่เฟื่องฟ้าอันนี้แบบ ดอกเล็กนะคะใบเล็ก ถ้าดูดีๆคล้ายๆพวงมาลัยนะ FC มันจะเป็นพวงยาวๆไปเลยนะคะแบบนี้ มีหลายแบบ เดี๋ยวก็จะไป ทำกับข้าวทานก่อนค่ะ FC เดี๋ยวพ่อนิ่มก็จะเอาสามสาวไปกินหญ้านะคะส่วนคุณแม่ก็ ทำงานอยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะเมื่อวานนี้ก็ซักเสื้อผ้ายังไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปทำความสะอาดในบ้านนะคะเดี๋ยวจะมี คณะทัวร์มาอีกแล้วค่ะ FC นะคะมาพัก ที่ บ้านไร่ภูหลวงจริงๆก็อยากจะให้พักที่นี่แหละค่ะ FC นะคะ เดี๋ยวคุณแม่อาจจะมีทำนะคะต่อไปอีกปี2ปีอาจจะเริ่มทำไอ้ชั้นล่างค่ะ FC เราจะได้ไม่ต้องวิ่งเข้าไปเข้ามานะคะที่บ้านนี่ก็คือมีห้องพัก แต่ไม่ได้มีห้องครัวนะ FC ไม่มีครัวทำกินเพราะว่าลูกก็ออกมากินที่นี่ แต่ที่นี่ไม่มีที่ให้นอนนะ FC แต่ข้างบนก็มีอยู่แต่ว่ายังไม่มีห้องน้ำนะคะเดี๋ยวจะทำชั้นล่างบ้านนอกดาวเราจะได้อยู่ตรงนี้เลยไม่ได้วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ ที่บ้านก็ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ไอในบ้านนะคะ FC แต่ว่ามีห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวถ้าได้ทำก็ถ้าได้ทำก็อยากจะทำห้องน้ำในตัวเลยนะคะตรงบ้านนอกดาวเดี๋ยวก็ จะค่อยๆหาทำนั่นแหละค่ะ FC นะคะก็นี่แหละก็มี FC แวะเวียนมาพักอะไรกันนะคะก็อยากจะทำให้แบบดีหน่อยจะได้อยู่รวมกันที่นี่ที่เดียว FC เอ๋ย เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปค่ะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ